สวัสดีครับ ผมอินดี้นะครับกลับมาอีกแล้วกับวันที่สอง วันนี้จะเอาคำว่า terrific นะครับ เป็นคำที่ mainly เนี่ยหลักๆ อยากเอามาเพราะว่าเหตุผลของ เอ้ยไม่ใช่เหตุผลดิคำแปล เพราะว่าเป็นคำที่หลายคนเนี่ยสับสนกันมาก บางคนอาจจะฟังเป็น terrible อาจจะเป็นบางคนจะเป็นแนวแบบนั้นว่าแบบแนวลบอะไรอย่างนี้ บางคนอาจจะแบบ traffic ซึ่งแปลว่าที่แปลว่าการจราจร ซึ่งก็ไม่ใช่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่า terrific คำนี้นะครับ อ่านว่า เดี๋ยวผมจะต้องเอาไมค์มาใกล้ๆ อ่านว่า terrific terrific นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในไอ้นี้ไปด้วย ในตัว dictionary เปิดตอนนี้เลย เสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนะ
Terrific.
อันนี้คือเสียง US นะครับ
Terrific.
แต่ว่าถ้าเป็นเสียงแนวอังกฤษเป็นอย่างนี้
Terrific.
โอเค ซึ่ง terrific จะแปลว่าจะเป็นแนวบวก ไม่ใช่แนวลบ ตามที่ทุกคนบางคนอาจจะคิดกัน ว่าเป็นแนวลบแต่มันไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ traffic ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะแปลว่าแบบเพื่อที่จะเหมือนบอกว่าอะไรมันดีขนาดไหน หรือว่าน่าสนใจหรือว่าอาจจะเป็นค่อนข้างที่เป็นแนวบวกแบบบวกบวกเลยแหละแบบบวกมากกว่า good ใช่ครับ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นความ terrific ของ part นี้นะครับ สวัสดีครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ